ช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับ เราอยู่กันที่ The Golf Town บี เค เค นะครับ วันนี้อยู่กับโปรเท่อรุณพลนุชเสถียรครับผม
สวัสดีครับพี่ยามครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เนี่ย On the Green แบบนี้แต่หยิบ
เวทหกสิบองศาครับผม
อ่างั้นแสดงว่าจะต้องเป็นเรื่องการเล่น short game แน่ๆ
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้เราออกไปไหนกันไม่ได้ผมเลยดู
อืม
YouTube ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมชอบศึกษาจากเขามากๆก็คือ
ครับ
Phil มิคเกลสัน
โอ้โหนี่
ผมชอบการเล่นลูกสั้นมาก
เจ้าพ่อแบบเทพเจ้าลูกสั้นมากๆ short game นี่ที่สุดแล้วว่าผมว่าคนนี้ที่สุดละ
ใช่ ซึ่งเขาถ่ายทอดมาเป็นหลายรูปแบบมาก แล้วก็ Phil มิคเกลสันเนี่ยตั้งแต่ลูก
อืม
putt ไปจนถึงลูก drive เลยอ่ะเขามีหลาย lesson มากนะครับ
อืม
มีสักประมาณสิบกว่าปีแล้วเขาเคยออกเป็นวิดีโอการสอนลูกสั้นของเขาเฉพาะเลย
อืม
ไม่รู้พี่ยามเคยได้ยินไหมมีสองตอน
ผมมีผมผมไม่รู้จักแต่ผมมีหนังสือ
มีหนังสืออ่าหนังสือเล่มนั้นแหละมันเป็นมีมี
<laughs> ถึงกับมีหนังสือเลย
วีซี ดี ด้วย
ซื้อมาเลยจากเมืองนอกเล่มนี้
อ่าใช่
ตัวเทพเลย
lesson นี้เป็นเป็นหนึ่งในนั้นด้วย มาถ่ายเล่าให้ฟังก่อนว่าในหัวของ
อืม
Phil มิคเกลสันเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่บ้าง
ครับ
ในการเล่นลูกระยะ ห้าสิบ หลา
อืมห้าสิบหลา
เล่นลูกห้าสิบ หลาแบบ Phil มิคเกลสันเขาคิดแบบนี้
ครับ ครับ
อย่างแรกที่เขาพูดก็คือการลูก ห้าสิบ หลาเนี่ยแน่นอนว่าความสม่ำเสมอของสวิงเรื่องสำคัญ
อืม
ความสม่ำเสมอหมายถึงว่ามันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาพี่ยามความสม่ำเสมอขึ้นเท่าไหร่ลงเท่านั้นไม่ฝืนธรรมชาติอย่างที่พี่ยามเคยบอกไว้นะครับ
อืม อืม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 
นี่คือกฎธรรมชาติอย่างที่สองเขาไม่เชื่อว่าการที่เล่นลูก
ครับ
ห้าสิบ หลาเนี่ยบางคนคิดว่าขึ้น half swing จบโทษนะครับอีก half swing
อืม จะได้เท่านั้นเป๊ะ
จะได้ใช่ใช้ concept เท่ากันเยอะเขาไม่เชื่อเรื่องนั้น
ๆ อืม
แต่สิ่งที่เขาคิดหัวก็คือเขาคิดว่าการเล่นลูกห้าสิบหลาของเขาเนี่ยจะใช้ หกสิบ องศา เขาอยากให้ขึ้นให้
อืม
short ที่สุดให้สั้นที่สุด แต่ว่า
อืม
accelerate to ลูกสู่ลูกก็คือเร่งอัตราเร่งเข้าหาลูกเยอะหน่อย
เร่ง อืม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 
เยอะ มันนึกออกไหมครับมันจะผิดกับหลักการบางครั้งที่เราได้ยินมาเหมือนกันว่าเฮ้ยการขึ้นน้อยแต่เร่งหาลูกมันทำให้เอ่อ tempo มันเพี้ยนไป
ฮะ
แต่นี่คือสิ่งที่มิคเกลสันเขาค้านอยู่แล้วเขาทำได้ดีด้วย เราต้องยอมรับตรงจุดนั้นว่าเขา
โหต้องแสดงว่าเรื่องของ Phil มิคเกลสันเนี่ยเป็นเรื่องของการเน้นการเร่ง
ใช่
feeling ในการเร่งมากกว่า
feel เรื่องการเร่งใช่ครับแต่เขา
ไม่ใช่การขึ้นมากขึ้นน้อย
ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ โอเค
เขาต้องการเล่นลูกสั้นของเขาอะการเล่นช็อตไม่เต็มวงคือการที่เขาต้องการทำวงสวิงการขึ้นเขาอะให้สั้นที่สุดที่จะเป็นไปได้อยู่แล้ว
ครับ อืม
นี่คือหนึ่งนั้นห้าสิบหลาเขาขึ้นแค่นี้เองในวิดีโอเขาขึ้นแค่นี้เองชึบขึ้นแค่นี้นะครับแล้วก็คือเร่งเข้าหาลูกจบตำแหน่งเดียวกัน
อืมก็คือใช้ body turn เหมือนกันเลย
ตามตำราเลย ใช้ body turn เหมือนกันเลยใช้ body turn เหมือนกันเลย
อ๋อแต่หลักการเนี่ยท่านผู้ชมมันไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับนี่คือจุดหนึ่งที่เราต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า tempo มันจะมีการผิดเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยแหละแต่อัตราเร่งเข้าหาลูกก่อให้เกิดอะไรก่อให้ spin ที่มากขึ้น
ครับ
ถ้าเกิดเรา contact ลูกได้ดี
อ่า ถูก
spin มากขึ้นแน่นอนควบคุมระยะได้ค่อนข้างสม่ำเสมอแน่นอน
ครับ
นะครับและการขึ้นแบบ mini swing หรือว่าขึ้นสวิงสั้นๆเนี่ยมันทำให้การ contact ลูกดีกว่าการขึ้นกว้างกว่าเดิมเท่านั้นเอง
ก็จริงนะ เพราะว่าการขึ้นสั้นเนี่ย ระยะในการที่จะเดินทางอ่ะมันก็ไม่ไกล
มันน้อยใช่ครับมันไม่ไกล
ความผิดพลาดตามหลักก็ควรจะน้อยกว่า
อืม ใช่ครับเขาใช้อัตราเร่งเข้าหาลูกมากขึ้นเอาเท่านั้นเองในเรื่องของการคุมระยะของเขา
อ๋อ ครับผม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่าลืมนะครับว่าการเร่งเข้าหาลูกแบบนี้ต้องทำบ่อยๆจนกล้ามเนื้อชินเขาเป็นนักกอล์ฟอาชีพแน่นอนเขาซ้อมทุกวันวันละสามร้อยลูกวันละห้าร้อยหรือพันลูกก็ตามเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเขาชินแล้วเขาพูดได้
อืม โอ้โหอืม ครับ
แต่ว่าเราเอาหลักการของเขามาปรับใช้ได้เหมือนกัน แต่บางคนอาจจะมีเอ้ยเร่งไปหลังลูกบ้างหลังลูกหรือ
อืม
top บ้าง
ครับ
มันเกิดจากการไม่ชิน
ครับ
การฝึกซ้อมอันอย่างที่ Phil มิคเคิลสันบอกผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดี
อืม
เป็นสิ่งที่เราเพิ่ม spin ได้มากขึ้นโดยที่ใช้วงสวิงที่สั้นลง
ครับ
แต่ว่าทำบ่อยๆ ให้กล้ามเนื้อชินแล้วผลลัพธ์มันจะดีขึ้นเอง
แล้วการที่อย่าง Phil ที่คุณเคยดูมาเนี่ย
ครับ
เขามีการขึ้นแล้วมีหักข้อมือไหมฮะในการ
มีอยู่แล้วครับ มีอยู่แล้วแน่นอนใช่ครับไม่ไม่มุม
อ๋อนิดเดียว คือแสดงว่า ห้าสิบ หลาที่ที่เอ่อ Phil ตีเนี่ย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้แน่นอน เป็นการหักข้อมือขึ้นแบบนี้ใช่ครับ
อ๋อหักข้อมือ อ๋อโอเค
มีการหักข้อมือขึ้นนิดหน่อย
เป็นการ pitch ห้าสิบ
นิดหน่อยใช่
หลา
ใช่ครับ
ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าใช้การเร่งในการที่จะตี
อัตราเร่ง
ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าอย่างที่ Phil พูดเนี่ย แสดงว่าไอการขึ้นครึ่งวงเนี่ยเขาตีได้
ครับ
หกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบหมดเลย
มากกว่านั้นคือเขาไม่ได้ต่อต้านระบบ clock ระบบนาฬิกานะแต่เขาแค่บอกเฉยๆว่าอัตราเร่งของเขามันอยู่ในช่วงแค่นี้เองตอนระยะ
อ๋อ ครับอ่าอ่าอ่า ครับ
ห้าสิบ หลา เพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อว่าการที่ขึ้น ห้าสิบ หลา เอ่อ ห้าสิบ หลาต้องเป็น สามนาฬิกาจบที่ เก้านาฬิกาเสมอไปเขาไม่เชื่อเรื่องนั้นเท่านั้นเอง
อ่าอ่าอ่า โอ้อันนี้น่าสนใจนะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่าจริงๆ แล้วอย่างที่บอกว่าอันเนี้ยจริง ๆ ผมเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะเมื่อก่อนตอนที่เคยอ่านอยู่เนี่ย
ครับครับ อืม
แต่เรื่องนี้เราลืมไปตั้งแต่มานั่งคิดเออจริงเนาะจริง ๆ มันน่าไปลองอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่าท่านผู้ชมที่สำหรับท่านที่ยังไม่เคยอ่านนะครับไบเบิลของ
ครับ
The Short Game ของ Phil เนี่ย
<laughs>
detail เรื่อง short game เขาเยอะมากแล้วตัวนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมก็เคยงงเหมือนกันเออแต่ว่ามันจะมี
เยอะมากจริงๆครับ
YouTube ที่ Phil เคยทำโอ้โหระยะดีมาก
อ่าทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ลองไป search ว่าเอ่อชื่อ
ใช่
Phil มิคเคิลสันก่อนนะครับ แล้วเอ่อ
ครับ
search ว่า ห้าสิบ yard shot ผมว่ามีเรื่องนี้แน่นอน
อืม โอ้โหท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะลองแบบ Phil มิคเคิลสันนะครับ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยอาจจะลองไม่ได้ก็ลองที่บ้านไปก่อน ลองหาจังหวะเร่ง
<laughs>
speed นะครับที่เราคิดว่าเราสามารถจะเร่งได้ในแต่ละช็อตเนี่ยให้มันมีความแตกต่าง
ครับ อืม
ห้าสิบ
อืมอืม
เจ็ดสิบ เก้าสิบ อะไรเงี้ย
ครับ
ลองเร่งดูแล้วถึงเวลาเมื่อสนามได้เปิดแล้วเราค่อยไปลองซ้อมๆกันดู
ครับ ครับ
นะครับนี้ต้องขอบคุณโปรเท่มากครับ
ยินดีครับประมาณครับ
ครับอย่าลืมนะครับข้อคิดดีๆโปรเท่วันนี้ของ Phil มิคเคิลสันนำไปลองใช้กันดูนะครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ